โอเคครับผมต้องขอสวัสดีคนดูทุกท่านแล้วกันเลยนะครับผมคลิปนี้กับพี่พลอีกแล้วนะครับผมและในวันนี้นะครับอยู่ในเกม Roblox map Arise Crossover นะครับผมซึ่งตอนนี้นะผมทางตัวแบบก็ได้ทำการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ในวันนี้นะครับพี่จะมาสรุปอัปเดตให้จบภายในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับผมซึ่งเดี๋ยวพี่จะเอาอ่าพวกอัปเดตที่มันสำคัญสำคัญมาบอกแล้วกันนะครับผมอันไหนที่ไม่สำคัญก็พี่ก็จะไม่เอามาเนาะโอเคนะครับผมมาอันดับแรกเลยนะครับผมก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ตามด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ครบสามสิบไลค์แล้วกันนะครับผมโอเคมานะครับก็นะครับอัปเดตนี้เนี่ยบอกเลยว่าสำคัญมากๆเลยนะเขาดูซึ่งเป็นอัปเดตใหม่นะครับเป็นอ่า อัปเดตของไคจูหมายเลขแปดนั่นเองนะครับผมมานะครับก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับพี่จะมารีวิวให้ทุกคนดูเลยอันดับแรกคือเกาะไคจูนะครับคนดูที่อัปเดตเข้ามาใหม่ซึ่งก็จะหน้าตาประมาณนี้นะผมซึ่งตัวก็ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคประมาณนี้เนาะนะฮะโอเคนะครับผมต่อมานะครับผมโค้ดนะครับให้น้องๆเนี่ยใส่ตามพี่ได้เลยนะครับผมโค้ดเนี่ยจะมีทั้งหมดสองโค้ดนะครับอ่านะครับผม ซึ่งโค้ดแรกนะครับคนดูก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยนะครับผมไคจูนะ ให้ทุกคนเขียนตามนี้เลยนะผม K A I J U นะครับไคจูนะครับให้ทุกคนกดอัพแต่พี่ใส่ไปแล้วเนาะพอทุกคนใส่เสร็จนะครับทุกคนจะได้ไปในส่วนของพวกผงแล้วก็ชุดน้ำยา drop นะครับผมอ่าและต่อมานะผมเป็นในส่วนของ หนึ่งจุดสอง M Light นะครับอันนี้คือเป็นไลท์ครบ หนึ่งจุดสอง ล้านเนาะอันนี้ก็จะได้เป็นในส่วนของสัตว์สัตว์ขี่ใหม่เลยนะครับผมซึ่งสัตว์ขี่เนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้เลยนะครับผม นี่เลย สัตว์ขี่ใหม่อยู่ตรงอันนี้เลยทัดอ่ะตรงน้ำนะผมนี่เลยนะครับนี่เลยจะเป็นสัตว์ขี่กบเนาะคนดูเนาะกบฟ้านะครับผมซึ่งความไวเนี่ยสามร้อยห้าสิบห้าเลยนะพอดูถือว่าเร็วมากๆเลยนะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับโค้ดนะฮะโอเคต่อมาเลยเป็นในส่วนของ shop นะครับหรือว่า game pass มา game pass เนี่ยถ้าถามว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนี่เลยอันดับแรกเลยนะครับผม game pass เนี่ยมีเป็นในส่วนของสัตว์ขี่ใหม่นะซึ่งพี่จะซื้อเลยแล้วกัน พอดีของมันเหลือครับ และต่อมานะผมเป็นในส่วนของนี่เลยนะผม Hyper Storage นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของนี่เลยนะครับอ่าที่เก็บของในกระเป๋าเราตรง inventory เนี่ยคุณดูซึ่งใช้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ตั๋วตั้งแต่ตอนที่ยังไม่อัปเดตนะครับพี่ก็ฟาร์มตั๋วมาเยอะมากๆเลยเกือบ สี่พัน กว่านะครับดูนะซึ่งพี่ก็สามารถซื้อได้มาแล้วก็สัตว์ขี่ที่มันได้มาใหม่ก็คือจะเป็นในส่วนของอะไรวะ มันจะเป็นอะไรเนี่ย อ๋อสัตว์พวกไคจูอะไรประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวพี่ใส่เลยแล้วกันเอ้ยไม่ต้องพี่ชอบสีม่วงพี่เลยใส่นี้ดีกว่าโอเคนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับคนดูก็ต่อมานะครับผมจะเป็นในส่วนของ quest นะครับซึ่ง quest เนี่ยก็มี quest มาใหม่ด้วยนะพอดูมาเดี๋ยวเราจะพาทุกคนทำเลยนะครับในส่วนของ quest เนาะมานะครับอันดับ quest แรกเลยนะคนดู set spawn เนาะก็เหมือนทุกๆเกาะที่ผ่านมาเลยนะครับมาและทุกครั้งที่ก่อนจะทำ quest นะผมพี่แนะนำว่าให้น้องๆนะครับผมกินในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับนี่เลยกินเข้าไปมาเดี๋ยวเราทำ quest กันอันดับแรกนะครับ set spawn อ่าพี่ทำเสร็จละมาเลยต่อมาจากการรีมูนะพอดูนะไอตัวนี้เนาะไปสามสิบตัวนะครับผมมาเดี๋ยวพี่สกัดด้วยเพราะว่าพี่ยังไม่มีโอเค ตีไปเรื่อยๆนะครับคนดูตีไปเรื่อยๆโอเคตอนนี้ก็ quest เสร็จแล้วคนดูมานะครับแล้วเราก็จะรับ quest เลยนะครับผมนี่เลย ต่อมานะผมจัดการตัวไหนวะเดี๋ยวหาก่อนไปหนึ่ง C C นะครับอ่าน่าจะตัวนี้นะครับใช่ไหมอ่าจัดการตัวนี้นะคนดูเนาะซึ่งนั้นถามว่า raid boss มาเวลาไหนนะครับอ่าเดี๋ยวเราค่อยไปคุยตอนสุดท้ายแล้วกันนะครับมาคนดู quest สำเร็จแล้วครับผมไปรับเลย level up แล้วเว้ย ต่อมานะผมจัดการอ่า คาโบรุนะครับคนดูนะ ซึ่งอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวหาก่อนคาโบรุน่าจะเป็นตัวผู้หญิงนะครับคนดูนี่เลยตัวนี้ โอเคตอนนี้ก็ทำ quest สำเร็จแล้วนะครับผมมาเรามารับ quest ก่อนเลยนะครับเรียบร้อยครับต่อมานะผมต้องไปฆ่าบอส บอสในเกาะนี้ทั้งหมดห้าตัวนะครับซึ่งเดี๋ยวพี่วิ่งหามาหนึ่ง อันนี้เลยสัตว์สัตว์เลี้ยงที่ซื้อในอ่าที่ shop ก็นี่ประมาณนี้เลยนะครับเบิ่งเรียบร้อยครับ quest สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมรับเลยปุ๊บเรียบร้อยเวลเพิ่มมาเยอะมาก และต่อไปนะผมเราต้องจัดการบอสนะพอดูเป็นเอ่อบอสโลกหรือเปล่านะครับอืมจัดการไคจูนะครับที่เป็นบอสโลกแล้วก็ จัดการ dungeon มันนะครับโอเคก็ประมาณนี้เนาะคนดูนะครับผม อ่าเวลเพิ่มอีกแล้วเวลพี่เพิ่มมาสามร้อยกว่าเลย โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมนะคนดูต่อมานะผมเป็นในส่วนของ Battle Pass นะครับ Battle Pass มีอะไรเข้ามาใหม่บ้างก็ยังไม่มีอะไรเข้ามาใหม่ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับผมต่อมาเป็นในส่วนของกิลนะครับกิลเนี่ยมีอะไรให้อัพบ้างโอเคดูเหมือนว่าพี่จะอัพหมดแล้วนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะคนดูมานะครับผมก็เนี่ยเดี๋ยวพี่เนี่ยจะพาน้องๆไปดูในส่วนของ Discord กันเลยดีกว่านะครับพี่จะเอาที่สำคัญสำคัญเท่านั้นนะคนดูนะครับผมมา อันดับแรกเลยนะครับผมคนดูมาเลยนะครับปึ้งนะครับผมเราก็ได้ทำการมายังหน้า Discord ของตัว map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคนดูเราพาทุกคนไปดูในส่วนของนี้เลยดีกว่า Discord เลยดีกว่านะครับเอาที่สำคัญสำคัญเท่านั้นนะอ่ะนี่เลยอันดับแรกนะครับคนดูอ่ะ New Edition เนาะคนดูเนาะซึ่งอันนี้นะผมเขาทำการเพิ่มดาบ rank N เข้ามาใหม่แล้วนะผมนี่เลยนะผมอ่าดาบ rank N เขาได้ทำการถูกเพิ่มเข้ามาแล้วนะผมซึ่งจะมี damage ยี่สิบ เท่านะครับผมจากดาบที่เป็น rank G เนาะคนดูเนาะซึ่งถือว่าโหดมากๆเลยนะผมดาบ rank N เนี่ยก็แนะนำว่า ใครที่ขยันขยันหน่อยก็สามารถทำดาบ rank N ได้นะครับผมก็ถือว่าแรงมากๆเลยนะ damage ยี่สิบ เท่ากว่าดาบ rank G เลยอ่ะเออต่อมานะผมเป็นในส่วนของเกาะที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็คือเป็นเกาะไคจูแลนด์เนาะคนดูเนาะนี่เลยนะผมอ่าเกาะทางเกาะนะผมก็จะมีเป็นในส่วนของอ่าเกาะใหม่ dungeon map แล้วก็ World Boss เข้ามานะครับซึ่งจะมีห้าเงานับเจ็ดดาบหนึ่ง relic เจ็ด quest นะผมเหมือนกันทุกอัปเดตเลยนะครับต่อมาผมเป็น new นะครับผมอ่านี่ก็คือจะเป็นเรือนะคนดูนะ นะครับก็เพิ่มเรือเข้ามาใหม่หกเรือเนาะคนดูซึ่งพี่ก็ได้ทำการซื้อไปละนั่นแหละต่อมาผมเป็น spin นะครับผมอัปเดตซึ่งมอนใน spin เนี่ยดูเหมือนว่าน่าจะถูกลบแหละเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปดูก่อนเลยดีกว่านะครับอ่าใช่นะครับมอนจะถูกลบไปแล้วก็ทำการเพิ่มมอนใหม่เข้ามานะครับซึ่งโอกาสออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันคือตัวอะไรวะคนดูเดี๋ยวลองสุ่มดูก่อนให้มันเหลือสักห้ารอบ เผื่อแบบสุ่มรอบเดียวได้อะไรประมาณนี้ไป ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ อ๋อ เหมือนมันจะเป็นแรดภูเขาเนาะคนดูเนาะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ต่อมาเป็นในส่วนของ new product นะครับคนดูนะครับ อันนี้เนี่ยเขาทำการอ่าเพิ่ม game pass เนาะคนดูเนาะนี่เลยนะครับเขาทำการเพิ่ม Hyper Storage Game Pass มานะครับผมซึ่งเพิ่มความจุ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับช่องเก็บของเนาะคนดูเนาะต่อมานะผมเป็น Best Mount Bundle นะคนดูนะ นี่เลยนะครับทำการเพิ่มสัตว์ขี่เข้ามาใหม่ สอง ตัวครับ อย่างที่พี่ซื้อให้ดูนะครับผมเมื่อต้นคลิปนะครับ ต่อมาเป็นอ่า Progression Insane นะคนดูนะ นี่เลยนะคนดู ต่อมานะผมเป็นในส่วนของเลเวลนะผมเลเวลนะครับ จากตอนแรกที่เป็นอ่าสามร้อยห้าสิบห้านะครับเขาทำการเพิ่มมาใหม่เป็น สามร้อยแปดสิบ แล้วก็ stat นะครับ จากตอนแรกที่มันตันแค่ สองร้อยสามสิบ เขาทำการปรับใหม่ เพิ่มมาเป็น max stat สองร้อยห้าสิบ ก็คือตัน สองร้อยห้าสิบ นะครับผมประมาณนี้นะครับ ต่อมาเป็น Challenge System นะครับผมซึ่งถ้าเราอัพเวลถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า เราจะสามารถปลดอีกช่องนะครับคนดู ซึ่งเราสามารถอ่านะครับผมก็ Challenge นะครับ เราสามารถเลือกได้ สาม พรสวรรค์เลย มาเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูเลยดีกว่านะครับ ถ้าเราเวล สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ นี่เลยมันจะมีให้เลือกอยู่ สาม พรสวรรค์นะครับที่เราต้องใส่นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ อ่า Dual Master นะครับดู นี่เลย ก็สามารถใส่ได้ สองดาบนะครับ ต่อมาเป็นอ่า อ่าอะไรวะ Shadow General หรือเปล่าใช่ไหมถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ อันนี้เนี่ย เวลาเรากดใช้ใช่ไหมคนดูนะครับ พวกมอนเนี่ยมันจะไม่แบบว่าไปตีทีเดียวอย่างนี้นะคนดู พวกมอนเนี่ยมันจะแยกกันตีเนาะคนดูเนาะนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับใครที่อยากไปลงในส่วนของ Infinity Desert นะครับคนดู มานะครับ เดี๋ยวเราดูต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ อ่า ต่อไปนะผมเป็นในส่วนของ Title Fusion นะคนดูนะครับ ก็อันนี้เลยนะครับคนดู เราจะสามารถใส่ฉายาได้ สอง ฉายานะครับผม ซึ่งถ้าถามว่า สามอันไหนดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าให้พี่พูดตรงๆนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของทั้งสองอันนี้นะครับผม อ่านะครับพอดู สองอันนี้คือถือว่าดีมากๆเลยนะ แล้วแต่คนจะประยุกต์ใช้เนาะคนดูเนาะ ซึ่งถ้าเป็นพี่นะ พี่จะเอาเป็น Title Fusion ดีกว่า เพราะว่ามันจะสามารถใส่เป็นในส่วนของฉายานะครับ หรือว่า title เนี่ยได้ สอง อันเลย ทั้งทั้ง main ทั้ง sub เลยนะครับ เราสามารถใส่ได้ทั้ง สอง อัน ซึ่งมันจะมีประโยชน์กับเรามากๆนะครับคนดูนะครับ ใส่ฉายาที่มันแบบว่าบวกเลเวลบวกแล้วพวกเนี้ยมันก็จะเลเวลเยอะยิ่งขึ้นใช่ไหมล่ะ อ่านะครับผม ซึ่งแต่ละฉายามันก็จะมีข้อดีของมันไปนะครับ แล้วจะอยู่ที่คนด้วยนะผมว่าจะประยุกต์ใช้ยังไงเนาะ โอเคนะผมก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคนะผมต่อมานะครับผมคนดูนะฮะ นี่เลยก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้พี่ได้พูดปลดไปแล้วนะคนดูเนาะ ต่อมาเป็นในส่วนของหอคอยนะผมหอคอยเนี่ยเขาทำการเพิ่มของมาเยอะเหมือนกันนะผมไม่ว่าจะเป็นพวกอ่า map ในหอคอยมาใหม่นะครับผม แล้วก็หอคอยเนี่ยคือเราสามารถไปได้สูงสุด สองร้อย ชั้นแล้วเนาะคนดูเนาะนะครับผม อาจจะเพิ่มมาสี่อ่า ซึ่งหอคอยก็จะเพิ่มมาสี่เงา แล้วก็สี่ relic ด้วยนะครับคนดูก็ถือว่าดีนะครับผมโอเค ต่อมาเป็น raid update นะครับ อันนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะพอดู และต่อมาถ้าผมเป็นในส่วนของ raid update เนาะ ซึ่งอันนี้นะผมก็จะปรับในส่วนของพวกเบลุหรือพวกเมดัลหรือลาลูด้าอะไรพวกนี้นะผมให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ และต่อมาจะเป็นในส่วนของ raid อี เอ็กซ์ พี Boost นะครับ อันนี้ก็คือเราเนี่ยจะสามารถได้ อี เอ็กซ์ พี จากพวกเบลุหรือว่า Winter Red Raid ก็คือพวกอีเวนต์อ่าที่เป็น Snow Monarch อะไรเนี่ยคนดูเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี เลยนะครับ อ่า ต่อมานะผมเป็นอ่า Jungle Monarch Raid เนาะคนดูเนาะอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของ raid ใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามาก็คือจะเป็น New Monarch Raid ก็คือไอตัวนั้นแหละลากันนั่นแหละคนดูราชันแห่งเขี้ยวอสูรนะครับ โอเคนะครับผมต่อมานะครับผมเป็น spawn time หรือว่าเวลาเกิดของอีเวนต์เนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นวันธรรมดาเนี่ยก็คือจะเกิดทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับผมต่อวันนะซึ่งจะเกิดแค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอ่าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับคนดูซึ่งมันจะเกิดแค่อ่าต่อวันคือจะเกิด สอง รอบเนาะก็คือจะเกิดนาทีที่ สิบห้า กับนาทีที่ สี่สิบห้า นะครับผมก็ยกตัวอย่างเช่น เที่ยง สิบห้า นะครับผมมันก็จะไปเกิดอีกทีเที่ยง สี่สิบห้า นะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อมาเป็นในส่วนของ Jungle Raid Reward นะครับผม ซึ่งอันนี้ก็เป็นรางวัลจาก raid นะครับหนึ่งคือจะได้เป็นในส่วนของ สาม เงาสอง relic นะครับผมหนึ่งเมาส์นะครับหนึ่ง title แล้วก็ได้เป็นสี่ quest เนาะคนดูเนาะ ซึ่งอย่าลืมไปทำกันด้วยล่ะคนดู โอเคนะผมต่อมาเป็นในส่วนของนี่เลยนะผม อ่า Charger and Fix นะครับ อันนี้จะเป็นการแก้บงแก้บั๊กอะไรต่างๆเนาะ ซึ่งเราก็ไม่ต้องอ่านก็ได้นะครับผม ก็ใครที่อ่านก็อ่านเลยนะครับคนดู แต่ว่าพี่ไม่อ่านดีกว่าเพราะแก้บั๊กปกติของเกมนั่นแหละ โอเค ต่อมาเป็น new code นะครับผม ซึ่งนี่เลยเขาทำการบอกมาชัดเจนนะครับผมว่าโค้ดเนี่ยมันได้อะไรบ้างนะพอดูนี่เลย อันดับแรกผม หนึ่งจุดสอง เอ็ม นะครับผม หนึ่งจุดสอง M Light นะครับพอดู นี่จะได้เป็นส่วนของ Dust อ่า potion นะครับ ticket and hybrid mouse นะครับคนดูก็คือได้สัตว์ด้วยนะครับ อย่างที่พี่บอกเมื่อต้นคลิปนะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของไคจู อันนี้เป็นในส่วนของ dust ticket หรือ potion นะครับ ก็คือจะได้ปกติทุกโค้ดแล้วที่เขาให้มานะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับคนดูนะครับผม เราเลื่อนมาข้างล่างอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแก้บงแก้บั๊กอะไรต่างๆนะครับ อ่า หรือว่าทำให้เกมดีขึ้นนะครับคนดู โอเคนะผมนี่เลยประมาณนี้นะครับ อ่า ต่อมานะผมเป็นในส่วนของไคจู and Jungle Monarch Adjustment เนาะคนดูเนาะนี่เลยนะครับ ซึ่ง Dual Rank Up เนี่ย Dual Rank ยู พี เอส นะครับผม Jungle Monarch นะครับผมสามารถ Dual Rank Up ได้นะครับคนดู แล้วก็ไคจูนะผมก็จะสามารถ Rank Up ขึ้นได้ ซึ่งแปลว่าอัปเดตนี้นะครับ เราจะสามารถหาไคจู rank จี เอ็ม ได้นะคนดูก็ลองไปหากันดูนะครับ ซึ่งพี่ก็ยังไม่หาหรอก ของยังไม่ถึง กูตีลากันยังไม่ตาย เลือดกี่ล้าน เลือดกี่ล้านล้านแล้วนั่นน่ะ เออ โอเค ก็ทั้งหมดจะมีประมาณนี้นะผม ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ตามด้วยนะครับคนดู ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผม พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ก็พี่ไปละคนดู see you ครับ ไว้เจอกันใหม่เด้อ